ธีการแก้กรรมหรือครูเอาวิธีการสะเดาะเคราะห์ครูเอาวิธีการมาให้คุณแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องรอเป็นพิธีการง่ายๆค่ะทุกคน จากวันนี้เป็นการเหมือนอโหสิกรรมให้กับสัตว์ใหญ่ที่เราเคยกินมาทั้งหมดนะคะเป็นการเหมือนเราขออโหสิกรรมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเวลาเรากินอาหารทุกคนไม่ใช่เราไม่กินเนื้อสัตว์นะคะคนกินเนื้อสัตว์คงยังต้องกินเหมือนเดิมแต่ทุกวันโกนวันพระเราเรียกเขาว่าการละเว้นเนื้อสัตว์ ทุกวันโกนวันพระหรือทุกวันเกิดของเราเช่นครูเกิดวันอังคารเลือกเอาวันใดวันหนึ่งก็ได้นะคะสะดวกใจเอาที่แบบทำแล้วแบบว่า คนอื่นไม่ด่าเราเราไม่ด่าใครใครไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่เดือดร้อนกับเรานะคะ ท้ายปีเราต้องส่งท้ายสัตว์ใหญ่ทุกคนเพื่อเราจะไปได้ลาภใหญ่โชคใหญ่อะไรใหญ่ๆให้เราไปไถ่ชีวิตโคกระบือช้างม้าวัวควายที่เขาไถ่ชีวิตกันที่ไหนที่วัดไหนที่ไหนมีไปเองได้ไปไปเองไม่ได้ฝากเพื่อน10 บาท20 บาทแล้วแจ้งความประสงค์อย่างชัดเจนว่าขอไถ่ชีวิตโคตัวนี้หรือขอไถ่ชีวิตสิ่งสิ่งนี้ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีใครที่สวดมนต์อยู่แล้วดีใจด้วยก็อนุโมทนาสาธุด้วยแต่ใครที่ยังไม่เริ่มสวดมนต์หรือคิดว่าจะเริ่มไม่ได้เริ่มสักทีหรือสวดสวดหยุดหยุดสวดสวดหยุดหยุดสวดสวดหยุดหยุดทุกคนคะคุณต้องสวดแต่สำหรับคนไม่สวดมนต์เป็นอีกศาสนาหนึ่งอันนี้ไม่เป็นไรเลยคุณก็ทำตามแบบฉบับของศาสนาคุณได้เลยนะคะข้อที่3ก็คือให้คุณสวดบทอิติปิโสค่ะทุกคนอิติปิโสไม่ใช่อิติปิโสเท่าอายุนะคะเป็นบทอิติปิโสภควานะคะแบบฉบับอิติปิโสอะค่ะ เลยนะคะ1จบ1วันให้ได้จนกว่าจะเป็นไปถึงต้นปีเข้าใจเนาะสวดทุกวันค่ะทุกคน1บทใครที่ยังไม่เริ่มเริ่มเลยใครที่เริ่มแล้วเริ่มเริ่มหยุดหยุดเริ่มเริ่มหยุดเริ่มเลยอย่าหยุด ก่อนนอนสวดเลย1บทอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็สวดไป1บทจนกว่าจะข้ามปีแบบนี้ค่ะนะคะแต่ใครที่สวดมากอยู่แล้วก็สวดต่อไปอนุโมทนาสาธุส่วนใครที่ไม่เคยสวดบทอิติปิโสก็ให้เพิ่มบทนี้แต่ส่วนใครที่อย่างที่บอกนะคะไม่เคยสวดเลยก็เริ่มที่บทนี้บทเดียวเราต้องอรหังนะโมตัสสะ3จบก่อนแล้วก็ขึ้นอิติปิโสนะคะเราจะไม่ต้องรอการข้ามปีไงทุกคนเพราะว่าการสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เพิ่งเคยมีนะคะสมัยพุทธกาลหรือสมัยอะไรก็ไม่มีเขาจะมีการสวดมนต์หรือปฏิบัติของเขาเป็นกิจอยู่แล้วนะคะอ่ะกี่ข้อแล้วนะคะ3ข้อแล้วเนาะข้อที่4ขอขมากรรมอันนี้ห้ามลืมห้ามลืมเด็ดขาดแล้วการขอขมากรรมไม่ได้ยากทุกคนไม่ได้ยากถ้าเรารู้การขอขมากรรมที่ถูกต้องตามหลักของ พราหมณ์เลยอันนี้พูดตามหลักของพราหมณ์เลยนะคะ เราจะทำในวันเกิดเราก็ได้วันพระก็ได้นะคะเช่นวันเราเกิดวันพุธเราทำวันพุธเราเกิดวันอาทิตย์เราทำวันอาทิตย์เป็นการจุดธูป19ดอกนะคะอันนี้เป็นการขอขมากรรมข้ามปีนะคะจุดธูป19ดอกแล้วสวดบทขมากรรมกลางแจ้งนะคะกลางแจ้ง นะหน้าบ้านถ้าไม่มีธูปใช้น้ำหอมแทนธูป19ดอกนะคะสวดขอขมากรรมบทสวดขอขมากรรมแบรนด์นพเก้าน่าจะมีที่ครูเคยสั่งไว้ที่ครูเคยให้ไว้นะคะ ไปเอาบทนั้นแหละไปสวดขอขมากรรมแล้วการขอขมากรรมอย่าสวดเล่นๆหัวหัวเพราะเรากำลังพูดอยู่กับองค์เทพเรากำลังพูดอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรเรากำลังพูดอยู่กับสิ่งที่เราเคยล่วงเกินเพราะฉะนั้นอย่าเล่นนะคะเวลาสวดต้องจริงนะคะเวลาสวดขอขมากรรมธูป19 ดอกอ่ะอย่าเล่นนะทุกคนอย่าสวดไปงั้นๆอย่าสวดพอผ่านๆนะข้าพเจ้าชื่อนี้นี่ขอขมากรรมในสิ่งที่เคยตั้งแต่ถึงปัจจุบันอะไรอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะการขอขมากรรมคือการนอบน้อมนอบน้อมคือเราสำนึกรู้สำนึกผิดสำนึกได้อยากขอขมากรรมนะคะเพื่อไม่ให้กรรมอะค่ะมันไปติดไปชาติต่อไปหรือให้กรรมตามเราไม่ทันเข้าใจนะ ข้อที่5พ่อแม่ ทุกคนคะคุณรู้ไหมว่าคำอวยพรจากใครก็ตามไม่ใหญ่เท่าพ่อแม่ใครที่ไม่มีพ่อแม่แล้วใครที่ไม่เคยเห็นพ่อแม่เลยใครที่พ่อแม่ตายตั้งแต่เรายังเด็กหรือว่าตอนนี้เราไม่มีพ่อแม่ทุกคนถ้าพ่อแม่เสียชีวิตแล้วไม่อยู่แล้วไม่เห็นกันแล้วให้ไปทำบุญสังฆทานให้กับพ่อแม่ให้ได้ แต่ถ้าใครที่พ่อแม่ยังอยู่ทุกคนคะให้ไปกราบท่านไม่ต้องรอปีใหม่ไม่ต้องรอปีหน้า บุญไม่ต้องรอคุณไม่รู้หรอกอีก3 วัน 5 วันท่านจะอยู่กับเราไหมหรืออีก3 วัน 5 วันเราจะอยู่กับท่านไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอปีใหม่รู้แล้วทำเลยนะคะให้พรใดไม่ประเสริฐเท่าพรพ่อแม่ให้อะไรก็ได้ให้ของกินให้เงินพาท่านไปทำบุญหรืออะไรก็ได้ทุกคนอะไรก็ได้เพียงเล็กน้อยแล้วเราจะได้พรจากท่าน กับใจนี่ก็เป็นพรแล้วนะทุกคนพ่อแม่เราพ่อเราอาจจะพูดไม่เป็น ให้เจริญเจริญนี่เขาได้บุญแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นค่ะจำให้ได้5ข้อนี้คุณเชื่อครูไม่ต้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรที่ไหนเลยต่อเอง นี่คือการสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองต่อโชคชะตาให้ตัวเอง แล้วการที่ไปทำที่วัดนั่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือไปทำเพื่อให้ใจเราดีทำเพื่อมีพระพุทธ มีพระเป็นที่พระที่พึ่งทางใจพาทำเป็นตัวแทนพระพุทธศาสนาพาทำเราก็มีใจที่นอบน้อมอีกแบบหนึ่งอ่ะมีว่างก็ไปถูกไหม